ตังพะวันตังอภิวาทิมิกราสสวัชโยพะขาวตาธรรมโมธรรมังระมัสสามิสุปฏิปังโลภะขาวโตสาวกสังโฆสังฆัง มะยังพันเตมวิสุงวิตุงรักขณายาติสรเนนัสหาปัญจศิลานิยาจามาทุติยัมตีมะยังพันเตมวิสุมวิสุงรักขณายาติสรเนนัสหาปัญจศิลานิยาจามาตาติยัมปีมะยังพัน Bicung-bicung rakanataya Tisarame nasaha Pancasila niyata Nekmu tatsa pakawato Arahato sama sambutasa Nekmu tatsa pakawato Arahato sama sambutasa นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารังขจฉามิพุทธังสารังขจฉามิธรรมังสารังขจฉามิธรรมังสารังขจฉามิสังฆังสารังขจามีสังขังสารังขจามิธุตียัมปีพุทธังสารังขจฉามิธุตียัมปีพุทธังสารังขจฉามียัมปีธรรมะ สระนังกัจฉามิตุติยัมีธรรมังสระนังกัจฉามีตุติยัมีสังฆังสระนังกัจฉามิตุติยัมิ สำคัสรนังคัจามติยัมปีพุทธัสรนังคัจามีตัติยัมปีพุทธัสรนังคัจฉามิตัติยัมปีธรรมังสรนังคัจฉามีตติยัมปีธรรมังสรนัค ติยัป <c oughs> มยปีสังขังสระนังขัจฉามิตติยัมปีสังขังสระนังขัจฉามิปานาะ